เรามีความเร็วครับ ตอนนี้ Naruto
And Spurs could be onto something.
วิ่งกระชากขึ้นมาแล้ว ล็อก หนึ่งที่
Will he play it in?
Nobody compares to you.
โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC 24 ครับกับผม KIRIN Gamer กันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ในโหมด Player Career Mode กับ Uzumaki Naruto กันใน part ที่ 7 กันแล้วนะครับผม เอาละครับก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ผมขอคนละ1 Subscribe แล้วก็1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป กันด้วยนะครับผมเอาละ ตอนนี้แล้วก็ overall ตอนนี้อยู่ที่ 85 นะครับผม Pressing 99 Dribbling 94 ยิง 87 ค่าต่างๆก็ประมาณนี้เลยนี่ครับ สำหรับ ตารางคะแนนตอนนี้เราเจอโอ้แมนซิตี้นะครับเรา เอาชนะเขานะครับนัดแรกไปได้3-1แล้วครับเราก็จะมาต่อ กันเลยครับตอนนี้เจอแมนซิตี้นะครับเปิดบ้านนะ เราเปิดบ้านเจอแมนซิตี้เนาะ มาฮะ เอาละเราจะไปลุยกันแมตช์ต่อไปครับผมเจอกับซิตี้นะฮะ ซึ่ง บอกได้เลยว่ามันอย่างแน่นอนครับซึ่งนักเตะเราก็ไม่ค่อยจะฟิตเท่าไหร่เลยกันนะฮะ โอเคครับเจอกับแมนซิตี้ครับเล่นในบ้านนะโอเค let's go มากันแล้วที่ห้องแต่งตัวของสเปอร์ครับท็อตแฮมสเปอร์สเตเดียม
Can he continue that red hot form?
นำทัพมาแรกครับเควินเดบรอย มันอย่างแน่นอนที่เรามีสกอร์อยู่แล้ว3ลูกนะ เรตติ้ง 8.5 แล้วก็ชนะหรือเสมอให้ได้ครับ แอสซิสต์
It's Tottenham Hotspur.
ให้ได้1ลูกนะ
They face Manchester City, and it's live. Good evening, everyone.
โอเคครับ
A city that has so much to offer in so many respects, but of course on the football front as well.
ซิตี้บุกจากขวาไป ซ้ายครับ ชุดสีน้ำ ดำเนาะ
Hello from the English capital, London.
เรา ชุดสีขาว
My name player, Stuart Robson. And we're getting ready for a quarter-final second leg match in the Champions League.
หลบไปหนึ่งโอ้ โหสุดยอด แล้ว ยิงเลยโอ้โหติด
It is Tottenham Hotspur facing Manchester City.
เฮ้ยน่าเสียดายเหมือนกัน
Well, Derek, Tottenham might have a 2-goal lead, but this won't be easy today.
เฮ้ยแล้วยิง เลยเฮ้ยติดเซฟแอน เดอร์สันโอ้โห
This could be a really tight battle, particularly if they concede an early goal.
แม่ น่าเสียดายครับโอกาสของสเปอร์
Corner kick then for Spurs.
แอนเดอร์สัน สั้นๆมา
And deciding to go short with this one.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ กาเซโล โอ้ยโอ้โหเราสู้เขาไม่ไหว
Good physical play. They've regained possession.
เรามีความเร็วครับ ตอนนี้ Naruto
And Spurs could be onto something.
วิ่งกระชากขึ้นมาแล้ว ล็อก หนึ่งที่
Will he play it in?
ลองยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับโอ้โหแม
An early goal.
่
No wonder they're celebrating.
1-0 Uzumaki Naruto ครับยิงให้สเปอร์ขึ้นนำไปก่อนครับ เต้นฉลองเลยฮะ แม่ สุดจริงๆครับ
Well, just look at this again.
ดู
He's so hard to knock off the ball once he gets going.
ล็อกเข้ามา ซ้ายครับแต่งอีกทีนึง แล้ว
Of course, the defending could be better, but that's a great individual goal.
ปั่นครับโอ้โหจะสั้นพลาดนะ ปั่นโค้งๆครับแม่ รับไม่โดน พลาดไปสำหรับแอนเดอร์สันครับ
Well, he looks really pleased, doesn't he? His side have been really good today.
1-0ครับโดยอุซุมากิ Naruto ในนาทีที่10ครับผม7นัดยิงไป12ประตูโอ้โห สุดมากครับ
And the ball.
เอาเดอะบอลอีกครั้ง ฮาแลนด์พลาดครับ
Haaland. Well, taken away.
ครับเป็นทู
He won the ball.
สั้น
Kolo Muani.
แทงให้กับเพื่อนตรงนี้เป็นทันกู
Could be dangerous. Bentancur. Boy, can he put it in?
นารูโตะยิงตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
There he is!
แม่ 5-1
And the double! They just can't subdue him!
โอ้โห ไฟแรงจริงๆครับสเปอร์ นำไปแล้วครับ2-0ครับสกอร์รวม 5-1
Well, here's the replay. He does well to find that bit of space in the box, and then he shows a lot of composure to finish it off.
สุด จริงๆครับ
That's a good goal.
แปรเข้าเสา 2เลยครับนารูโตะ นี่ฮะโอ้โหคม เป๊ปนี่โอ้โหเซ็งเลยครับ
Well, that's not a happy manager. He knows he's got a lot of work to do now.
โดนตีห่าง ไป 2-0เนี่ย
2-0 now.
นารูโตะไปแล้ว
Can he find the right pass?
ฝากไปที่โหโลบูนี่โอ้โหเดสั้นมือสะบัด
Superb save.
super save ครับ ต้องชมเลยนะสั้นมีฮีโร่เลยครับ โอ้เต็มข้อแล้วแต่ว่าปัดได้ครับโอ้โหจัด สั้นๆมา ครับ
Now, how about the short corner? In a dangerous position.
เมดิเตะใส่ก้อยตรงนี้โอ้โห แม่นันโตะ
Oh, that's textbook goalkeeping.
โอ้ฮาแลนด์
Well, that was incisive.
ไปเองครับ ช่องนี้ของฮาแลนด์ซัดเลยติดเซฟมา
Take on the shot.
คาริโออยู่ตรงนี้
That's a fine save.
เปิดยาวขึ้นมา ครับ
Well, just 1 minute of time added on for stoppages here.
ซอยเบียด
James Maddison.
มาที่นันโตะ ไปที่
Reguilon.
นารูโตะซัดด้วยซ้ายโอ้โหไส้ก้อย
Still a chance.
เฮ้ยโอ้โหดักได้ครับตรงนี้ หมดเวลาครึ่ง เวลาแรกครับผม
Half time then here in the English capital.
แม่ สเปอร์นำไปก่อน 2-0 ครับในครึ่งแรกนารูโตะซัดไปนาทีที่10แล้วก็32นะ พักขึ้นสักครู่แล้วโอ้โหเราไม่ได้ assist นะฮะแต่ก็การันตีชนะแล้วครับ เข้าสู่รอบต่อไปแน่นอน ตอนนี้สกอร์ 5-1 แล้ว Let's go เลย
A change in the offing for City.
มีเปลี่ยน ตัวครับซิตี้เปลี่ยนแมคคาตี้ออกแล้วเป็นโครวาซิสลงไปแทนนะฮะสเปอร์เคลียร์ฮะ
So here we go into the second half at the home of Tottenham Hotspur.
เร ดิสันมา โนโตะไป คืนมาก่อน ไปเรียก โตะตรงนี้ไม่มีใครเข้าประกบครับ หมุนหนึ่งที่ จ่ายไปโคโลมูนี่ลูกนี้โอ้โหจนได้
A glorious and a goal to delight the fans.
ครับ 3-0 นาทีที่50
Just what they were hoping for.
โอ้ปล่อยให้สเปอร์ทำเกมขึ้นมาเลยครับ ซิตี้ แล้วเรียบร้อยเลยครับโคโลมูนี่ครับ
Well, here's the replay.
ดูภาพช้า ครับตรงนี้ฮะโอ้โห
Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
แต่งเข้า มาแล้วนี่ฮะแตะหนึ่ง
And his movement's so clever.
ทีแล้วซัด ได้เลยครับ
Once he gets onto it, there's only one thought in his head.
โอ้ โห
Smash it as hard as possible. What a good goal.
ไปไหวโอกาสให้กับเขาเลยครับ ซิตี้
Well, he looks really pleased, doesn't he?
ไข่วะ
His side have been really good today.
<laughs> โค้ชไข่วะเนี่ย
Three goals without Tottenham Hotspur taking on Brighton.
แม ดิสัน
Well, semi-finals are usually great occasions, and that certainly won't disappoint.
ไป ที่เบนทันกู
A place in the final, the reward for the winners.
แล้วยิงเลยโอ้ โห super save ครับแม
Well, in such style, Ederson prevents a goal.
่ โอ้โห
And Manchester City will go to their bench.
super save ของแอนเดอร์สันแล้วเป็นเควินเดอบอยออกครับเป็นโรดี้ครับ โอ้โห ต้องเปลี่ยนเลยครับเดอบอยแบกไม่ไหว
And taken short. Under no real pressure here.
แล้วยิงลูกนี้ โอ้โห
And not an effort that will live long in the memory.
แม่ ปั่นลูกนี้
Well, the defenders will be relieved because that was a good chance.
ของนารูโตะ ครับข้ามคาน
From that sort of distance, he should really be hitting the target. It was a really poor attempt in the end.
โอ้ซักข้ามคานอย่างแรงไง หาเล่นได้ซัดแต่ว่ามันก็เบาไปครับ
To try. Well, no mistake from the keeper, acting decisively.
นารูโตะมันได้
Effective press.
ออกไปครับเป็น บอลทุ่ม
That'll be a Spurs ball.
เปลี่ยนตัวครับ ขอเปลี่ยนตัวเลยละกันเพราะว่าน่าจะ ชนะแล้วก็น่าจะไม่ไหวแล้วครับ เรา
Here it is now, a substitution.
ขอโค้ชเป็นตัวเลยครับ ตัวคู่ออกครับ เดี๋ยวเอานารูโตะออกเลยครับแล้วส่งคูโรเซฟสกี้ลงไปครับ ค่อนข้างจะการันตีแล้วครับแล้วก็ไม่มีสกอร์ให้กูดูอีก <laughs> โอเค จบไปครับ 3-1ครับสำหรับเราออกมาแล้วเป็น โรดอนนะที่ยิงเข้าไปที่เป็นเส้นเปิดเข้าไปหรือเปล่า และเป็นโฟเดนครับที่ยิงตีไข่แตกได้นาทีที่83ครับ สกอร์รวม6-2ครับการันตีเข้ารอบแน่นอน แล้วตอนนี้ครับแอตเลติโกมาดริดกับ เปเชยังไงฮะ นี่เลยครับ จบกันไปครับตอนนี้เปเชตกรอบนะฮะ มาดริดเข้ารอบยังอยาก นาโปลีกับอินเตอร์นะฮะแล้วก็ Liverpool กับเอซีมิลาน ซึ่ง Liverpool นี่นำไปก่อน2-1นะนัดแรก อินเตอร์มิลานนำไปก่อน2-1ครับผมนัดแรก ไป กลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเช่นเหมือนเดิมครับ แต่นี่ Liverpool จะกับเอซีมิลานครับนัดต่อไปที่จะเจอกัน โอเค เรามี skill point อยู่ที่3นะครับจะมาอัพตรงไหนมาดูกัน นี่อัพน่าสนใจ อัพค่ายิง ค่าเลี้ยง 5 ดาวไปเลยไหมล่ะ5 ดาวไปเลยตอนนี้ครับโอ้โห โอเคครับตอนนี้เราเป็น5 ดาวแล้วดราก้อนบอลไปเลย5 ดาว ตรงนี้เข้าสู่ อะไรเอ่ย ไบรตันนะครับเป็น FA ครับครับผมไป ไปเจอไบรตันครับนัดต่อไป ไบรตันเจอกับสเปอร์ฮะ let's go
Cameras trained on one man. Defenders can't seem to get near him. Will it be more of the same today?
Come on, come on. Got this.
เรตติ้ง 9.0 ครับตรงนี้ก็เอาชนะหรือเสมอ ขอให้ได้ 25% let's go
It's coming up live. Just the sort of weather you would order on a trip to Wembley.
ไบรตัน บุกจากซ้ายไปขวาแล้วเป็นทีม เก่าของเราด้วยครับผม
Perfect playing conditions. And he's in behind.
ตรงนี้ได้ครับผมเราตกจะยิงทีมเก่า เลยหรือเปล่าครับโอ้โหหลุดกรอบครับลูก
I'll tell you what, that really should have been 1-0.
นี้ ซัดด้วยขวา
Well, it might be early in the game, but that should have put them in front. That's a golden opportunity.
นี่ไงเฉียดเสา โอ้ เปิดมาจะใส่กันแล้วครับ สปีดยังกับ ตรงนี้ต้อง คืนก่อนครับ แล้ว ปั่นบรรจงไกลเลยโอ้
He fancies it.
โหติดเซฟอุ้ยเอ็มโมโก้ครับ
Oh, good reflexes from the keeper and the danger averted.
แล้วปาเกต้าจะเปิด
Favouring the short one.
ตัดโอ้โหติด
Vigorous defending.
แม่
Son.
ซ่อนเฮ้ยโดนเสียบ แม่ฟาวหรือเปล่า
Cutting the ball back. Are they going to forge ahead?
แม่ไม่ฟาวครับให้เล่นต่อ
In position.
ผู้ตัดสิน ให้เล่นต่อโอ้เดี๋ยวพลาดเองครับจังหวะนี้ <laughs> โดน
Well, they kept their shape defensively.
ดัก
Job done for now. Now perhaps they can counter from here.
มันจะบุกทางด้านขวามา
And the starting 11 for Spurs.
มัชเมลโล่
Rodrigo Bentancur plays alongside Pierre-Emile Højbjerg in central midfield. And they line up with just the one striker looking to do a bit of damage. Well, full marks for getting past him. But no damage done, that's the main thing.
โอ้ สวยงามมาก เราไปแล้ว ครับนารูโตะช่องนี้
Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events? No reason at all why it won't be this man, Stuart.
เข้า กลางมา
What do you anticipate seeing from him?
ฟอร์ตี้ เอายิงเลยโอ้โห
The opening goal in the semi-final.
ฟอร์ตี้ครับยิงยังไงวะน่ะ
A long way from being decided, but it could be telling.
ยิงเข้าไปได้ยังไงวะน่ะโอ้โห โหดเกินครับมุมแคบระดับตำนาน ไบรตัน
Well, as you can see, what a good bit of play this is.
จังหวะนี้ ดู ช้า
The build-up is excellent, 1 and 2 touch pass, clever movement, and a fairly simple finish.
โอ้ย ยิงมุม นั้นยังไงวะน่ะ โอ้โหแสก หน้าเลยฮะ เอโวโก้ไม่ไหวครับตรงนี้
Great team goal.
โอ้โหติดไซก้อยด้วยครับแม่ คมอ่ะ
Well, it's a big moment for him.
กองหลังจริงปะเนี่ย
Just needs to get his players refocused now.
นี่ครับผมฟอร์ตี้ครับ ใช่ปะวะไอ้มาฟอร์ตี้ ไปเกต้านารุโตะ ไปแล้วตอนนั้นโอ้โหตรงนี้ครับมีเบนทัน
Breaking at pace is always a possibility.
กู ฟอร์ตี้ โอ้ล่วงโอ้โห
Will it be sufficiently imaginative?
เปิดไม้กับซอนลูกนี้
Oh, that's not a good clearance.
นารุโตะยิงติด
Nicely blocked.
โอ้โหเอ้า
Oh, the referee points to the spot.
จุดโทษครับแม่
Penalty.
มันไปโดนมือหรือเปล่าครับ ดังครับ เพื่อนเก่าเรา โอ้โหนี่ครับมันไปโดนมือ พยายามเก็บมือแล้วแต่ว่าเก็บไม่มิดเลยครับดัง โดนเลย แล้วเป็นนารุโตะจะยิงทีมเก่าตัวเองครับไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่าจะมารับชมกัน นารุโตะ
And a chance for 2-0.
วิ่งมาแล้วซัดลูกนี้ไม่พลาดครับ
In it goes, as coolly as you like.
แม่เก็บ อาการครับนารุโตะ
Never in any doubt from the spot.
เก็บอาการอยู่
<laughs>
โอเค
Well, here we can see it again. Keeper's gone the wrong way, and it makes a very easy finish in the end.
แปร เข้าไปคนละทางเลยครับผมเอ โมโก้
That's how to take a spot kick. Well, no wonder he's delighted. They're bossing the game now.
So back underway with the scoreline standing.
2-0นาที ที่ 36 เลยครับ ลงได้ Naruto
Lovely work to get past his man.
โอ้ช่องนี้ของ Naruto ซัดเลยโอ้โห
There he is, and the double.
โอ้
They just can't subdue him.
แม่ เก็บอาการครับผม
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and his movement's so clever.
3นี่ครับ โอ้พลิกแบบ หลบไปหมด เลยครับ
Once he gets onto it, there's only one thought in his head. Smash it as hard as possible.
พลิกไปอย่างสายน้ำจริงๆซัดเข้าไปครับด้วยเท้าขวา
What a good goal.
ตัวอันตรายอยู่แล้วครับ Naruto ครับเราเรียกว่า speed หายแน่นอน ความเร็วอย่างกับ นินจา
Well, to get the ball moving once more, and this is turning into a trouncing.
นาทีที่ 43 ครับ
Paqueta.
หมดเวลาครึ่งเวลา แรก ครับผมสเปอร์ออกนำก่อนครับเจ้าบ้านโดน
Well, there we have it. We're at the halfway mark now, here at Wembley.
นำ 3-0 โดยฟอตตี้แล้วก็ Naruto นี่ฟอตตี้ครับโอ้โหยิงได้ไงวะมุมแคบ ยังไม่ได้คอร์สเลยนะเราเนี่ย ยิงอย่างเดียว ต้องมาตีใหม่นะครับเจ้าบ้านแล้ว โดนนำเร็วเกินครับ มาต่อขึ้นครึ่งหลังครับผมสเปอร์ เคลียร์
So back in business here and still reflecting on a dazzling first half performance by Tom.
ปากุ ต้า โรโตะฝากไปที่โรมันนี่ โรโตะอีกครั้ง ไม่มีใครเข้าบอลตรงนี้แล้วโตพยายามจี้เข้าหาแล้วแต่วันนี้ไปแล้วครับ แล้วเปิดเข้าไปตรงนั้นแล้วได้โขกปากุต้าโอ้โหเอโมโก้ยัง
Into the middle, and the keeper taking it cleanly.
เซฟ โขกเน่งๆลูกนี้ครับเซฟครับ
Well, delighted to say, more Premier League action.
แล้วนาโตะพลิกไปเอง
Big chance here, Derek.
แล้วปั่นเลยครับโอ้โห ไม่เหลือครับลูกนี้
He's put it away to make it a hat-trick.
โอ้แฟนบอลเงียบสงัดครับไบรตัน นารูโตะแฮตทริกครับผม ใส่ทีม เก่าตัวเองด้วยไอ้บ้า
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
หลบไปหนึ่งทีครับแต่ง
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
โอ้ โหเหลือ ฮะ
What an emphatic finish that is.
ไม่ทันเลยครับผมเอโมโก้ เปลี่ยนตัวครับผม เป็น โรไม่ออกเป็นใครวะ ใครวะเนี่ย <laughs> ใคร ครับเนี่ย
And this is turning into corner. Maddison. Now with Bentancur.
แล้วโตปั่นลูกนี้โอ้โห
It's gone in! And now a chance for them to revel in the moment.
5-0 4 ลูกครับนารูโตะ โอ้โห อย่างคมครับลูกนี้สามเหลี่ยมมันหรือเปล่าต้องดู
Well, we won't get tired of watching this because the interplay around the box is wonderful, but there's still plenty to do from here.
เท้า หัวครับ
He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a great strike.
ไอเด็กคนนี้มันเกินไปเลยครับผมสายเลือดอุซึมากิ
20 minutes to go.
เบนตันกู
And threading it through.
ลามวัดตรงนี้ ครับ
Could be in here.
มีความเร็วไปแล้ว ซัดเลยโอ้ โห
Well, that's how to hit them.
ไม่ตรงกรอบครับ รามอส
Not quite accurate enough, though.
นี่ฮะ โอ้โหกรอบออกไปเสาสองฮะ
Well, those
นารูโตะอีกครั้ง แทงไปให้กับโอ้โหอย่างสวยครับซอนหนึ่งมิน
Son. Looking for someone to play it to.
นารูโตะซัดเลยโอ้โห
Well, the goalkeeper doing what he's paid to do.
ติด เซฟเอโบโค
Spurs with the corner.
นี่เอโบโคนี่หลายลูกแล้วนะเนี่ย ไปคริส เตียนเซนโมงโอ้โหข้ามคาน
Well, he read the delivery superbly, but couldn't quite keep the header down.
โอเคน่าจะจบด้วยดีครับแต่ขอเปลี่ยนตัวออกเลยละกันนะครับ เพราะว่าเราก็น่าจะชนะเรียบร้อยแล้วก็จะเหนื่อยแล้วแหละตอนนี้ ส่งคริสครูเซฟสกี้ลงมาครับ อีกไป4ลูกครับผมโอ้โหเรตติ้ง10นะฮะ โอเคแอสซิสต์0วันนี้ จบไปที่5-0ครับสกอร์ โคตรโหด โคตรโหดโคตรอันตราย ในบอลกลับบ้านครับนารูโตะ โคตรปลื้มแน่นอน ฮ่า semi-final ครับเราจะได้เจอกับซิตี้หรือว่านิวคาสเซิลครับต้องดูครับ <laughs> ต้องมาดูกันต้องรอดูที ฟอร์มจัดจ้านมากแล้วตอนนี้อาร์เซนอลนำเราอยู่ที่2แต้มนะครับผม เหลือใกล้จะจบฤดูกาลแล้วตอนนี้ นัด อีกแค่5นัดหรือเปล่า ใครจะได้แชมป์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองครับผมต้องรอดู ขาดทุนเนอะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ โอเคเราไปกันต่อนัดต่อไปกันเลยแล้วกันเอาละครับแมนสเปอร์เจอกับเบอร์ลี่ครับ Let's go มาครับ อุซึมากินารูโตะครับ
Focus of attention. 4 goals last time out.
แม่ ไอเด็กคนนี้มัน
Can he light up the stage again?
ร้อนแรงจริงๆฟอร์ม ไปเลย ติ้ง 9.0 ครับแล้วก็ทีม Position Rate 60%
Stay with us. We'll have every kick of the ball for you live next on E.
ไป มาไปซ้ายสลับเบอร์รี่ครับ
Hello, a warm welcome, and this is the scene here in North London.
ชุดสีแดง
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to Christensen.
กางเกง สีฟ้า
How about the cross?
เอ้าแฮนด์บอลเลยหรือ เปล่า
The high press was on, and that's a fantastic tackle.
ไม่ฟาวครับ
A Spurs free kick it's going to be.
ฟรีคิกของสเปอร์ เจนเซ่น
Maddison.
ยิงเลยโอ้โห
Oh, that's a fine save.
โอกาสแรกของสเปอร์ครับ ได้ซัดครับผมคอยเบียร์ หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เต็มข้อเลยครับ ปัดเอาไว้ได้ครับผมใครวะ
Now, how about the short corner? And he takes on the shot.
ปั่นโค้งๆของนารูโตะโอ้โห
And the keeper more than equal to the task.
มูลิกครับผม ปัดอีกแล้ว
They're trying to build ahead of steam. Another corner it'll be.
นี่จังหวะนี้ฮะปั่นโค้งๆ โอ้โหปัดไว้ได้อย่างเหนียวแน่น
And deciding to go short with this one.
ไม่มีปั่นมีปั่นแล้วโอ้โห
In it goes!
อุ ซุมากินารูโตะครับ
That will do nicely for starters. First goal of the game.
โอ้โห ยังสุดไซก้อยลูกนี้ครับ เข้าซ้าย ครับเน้นๆเลยฮะ
Well, here's another look at it. Certainly delivery into the box couldn't have been any better.
ดูฮะ
And then the shot could not be hit any better.
โอ้โห แสกหน้า ครับ
Struck with such venom. Great goal.
โอ้โหปัดไม่ได้ไม่ทัน โหดเกิน23 นัด41 ประตูครับนารูโตะอาทิตย์ที่10ยิงให้กับสเปอร์ขึ้นนำไปก่อนเนี่ย 1-0 แรกครับนับ1
Are back under Point.
หักเข้าซ้ายแล้วนารูโตะซัดเลยโอ้โห
Only gone and grabbed another one. Two goals in quick succession.
2-0 แบบรวดเร็วครับ
Now they have the lead. No wonder they're celebrating.
โอ้โห แม่ เอาไม่หยุดไม่พอครับ
Well, just watch this again.
ดูนะจังหวะนี้
It's a really good goal, but it's no surprise, is it?
ล็อกเข้าซ้ายแล้ว ซัดเลยครับ
They've been in complete control here.
ผ่านช่องแคบมะละกาเข้าไปครับโอ้โห เสาสองเน้นๆ แม่ ว่าแบกสเปอร์ก็ว่า ได้ตัวนี้
So the ball rolling again, 2-0. And Spurs moving the ball with purpose.
ฝากไปที่ฟอร์ตี้
Foyth. It's a nice looking ball.
ตัวได้โขกโอ้โห
Well, he almost nodded that one in.
โขก ครั้งแรกครับผม เป็นครั้งแรกที่เปิดโหมง <laughs> ปกติไม่เปิดโหมงหรอกยิงอย่างเดียว
Goal for Arsenal. They're back level. It's 1-1 with 23 minutes played.
Thanks for the update, Alex.
ใหม่ แล้วครับผมนารูโตะ
Opportunity!
พยายามจะเบียดโอ้โห
What a genuine opportunity, but it was squandered.
เบียดจน ออก
Goal kick.
พยายามบังแล้วครับแต่ว่าบังไม่ไหวครับ หมด เวลาครึ่งเวลา
And the whistle is sounded for half-time in this game.
แรกแล้วครับผมสเปอร์นำไปก่อนครับ 2-0จาก Naruto ครับ เดียวเลยครับ2ลูก อีกอย่าง เสร็จแล้วนี่หว่า โอเคหลังมันจะเปลี่ยนตัวออกเลยครับว่าเหนื่อยแล้วครับ Naruto เล่นทุกนัดไม่ไหวจริงๆไม่ได้พักเลย
So the ball is moving again.
Naruto ตรงนี้แล้วไปอีกครับ
And support available.
ไปเองเลยโอ้โห โอ้โหซัดเลยครับโอ้โห
Oh, surely.
เอ้าฟาวครับแม่
Penalty in the opinion of the referee. And this is seriously getting away from them.
โอ้ย ทำฟาวจะจุดโทษเลยครับแบบนี้
Well, he's avoided a booking, but the complaints continue.
จอร์แดน นี่ไปขัดขาเขา
And I can understand why. I think it's a poor foul.
โอ้จอห์นฟ อยครับ
It should be a yellow card for me.
เป็นตัวกับมาโรกัสโต
And a change for Spurs at this juncture.
เป็น Naruto ครับจะสังหารครับ
Can they make it 3-0?
ลูกนี้วิ่งยองยองมายิงเรียบร้อยครับโอ้โห
Now he has his hat-trick. A special moment for him.
แฮตทริกอีก แล้วครับสำหรับ Naruto โหดสุดในรุ่นจริงๆครับ <laughs> แฮตทริกอีกแล้ว
Well, as you can see from the replay, the keeper tries to read the penalty, but he's sent the wrong way, and it ends up looking a very easy finish.
นี่ ครับแม่ไม่เหลือ แล้วตีลังกาโชว์ไป1สเต็ป
Back underway here, and it's been all Spurs so far.
3-0 ครับโดยนารุโตะคนเดียว เลย
Use ball in the net at Stamford Bridge.
ตรงนี้มี นารุโตะมาตรงนี้เข้ากลางมาที่รา
Over to Alex Scott.
It's a second goal for Brentford.
มอส
They've pulled one back with 56 minutes played.
หลบได้นารุโตะ มาอีกแล้วช่องนี้ยิงโอ้โห
And there is the goal!
4-0 4 ลูก
He's found the net. Joy unconfined.
ตีลังกาอีกแล้ว โอ้โหจะโหดไปไหนครับ
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace, and he makes the finish look so easy.
โอ้ยิง แล้วครับ ซัดที่ หัวครับ ถ้าไปอัพ ไอ้
What a good goal that is.
ไม่พูด5ดาวมาทำไงวะเนี่ยหัวซ้ายได้หมดเลย โอ้โห
Well, no wonder he's delighted. They're bossing the game now.
เป็นด้วยครับซอนมินออกแล้วเป็น ไข่คูโรเซฟสกี้หรือเปล่าตรงนี้
A lopsided contest.
4-0นาทีที่ 60เลยครับ
4 nation coming up. It's Burnley taking on Brighton.
เป็นสลบ ซัด เลยครับไม่ตรง
Well, that should be a really good game between two entertaining teams in a great stadium.
กรอบโอ้โห เจมส์แมคดิสัน เราขอเปลี่ยนตัวเลยละกันนะครับผม ต้องเก็บแรงไว้ต่อไปด้วยนะ แรงหมดแล้ว เป็นตัวครับนารูโตะออกครับ ส่ง แบรนดานจอห์นสันลงไป ยิงไป4ลูกครับเรตติ้ง10เลย แล้วก็จบไป4-0ครับนารูโตะคนเดียวเลยครับ โอ้มันแน่อยู่แล้วโอ้อาร์เซนอลไม่พักเลยนะชนะต่อเนื่องแบบไม่ สะดุดเลย แล้วก็ได้บอลกลับบ้านไปอีกเช่นเคยครับ สุดโหดจริงๆ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากโอเคฮะ part นี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็ ติดตามได้ครับคลิปใหม่ๆทางช่องผมนะครับผม โดยการกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ part นี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.